ทำชาของเปลือกโกโก้ให้ทานครับ
แล้วจุดเด่นของเขาคืออะไร
จุดเด่นของเขาคือจริงๆแล้วมันเป็นของที่เป็น Zero Waste คือจริงๆก่อนหน้านี้ผมทิ้งลงโคนต้นไม้หมดเลย
อืม
แต่ตอนหลังไปอบรมมาแล้วเพิ่งรู้ว่าเอ้ยมันสามารถเอามาทำชาได้
อืม
ก็เลยมาลองมาใส่น้ำร้อนดูปรากฏว่าลูกค้าชอบมาก จริงๆหลายคนเขาก็เอาไป blend กับดอกไม้หรือชาชนิดอื่นเป็นเมนู
อืม
แต่ของผมมันเป็นเหมือนของที่มันตอนแรกก่อนหน้านี้เราตั้งใจทิ้งอยู่แล้ว ก็เลยเอามาเสิร์ฟให้ลูกค้า
อืม
กรณีที่แบบเหมือนบางทีลูกค้านั่งไม่อยากทานน้ำเย็นไม่อยากทานอะไรเงี้ยอยากหาอะไรร้อนๆทานหลังจากทานไอศกรีมก็จะมีชาเสิร์ฟให้
อืม ก็จะหอมโกโก้เหมือนเราชงโกโก้ดื่มอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่เหมือนของโกโก้แต่ว่าจะไม่แน่นไม่หนักเหมือนเราทานโกโก้กับนม
อืม เป็นไง
รสชาตินึกว่ากินโกโก้
กลิ่นชัดเลยเหรอนะตัว
แต่ว่ามันไม่หนักมันไม่เหมือนโกโก้ใส่นมแบบ
โกโก้โกโก้
เออ
ไม่ต้องหนักมากเบา
คือ ชาแทบจะ ไม่ค่อยได้กิน
ๆใช่ครับ
เหมือนกิน
โกโก้
มันคือ
โกโก้
โกโก้
จริงๆมันเป็นเปลือกของโกโก้
โกโก้เอาไปกินหมดเลย แปลกแปลกครับ
บ่มตากแห้งแล้วก็ กระเทาะเปลือกแล้วเปลือกก็เอามาทำชาเมล็ดนี่ก็ถ้าเอาไปปั่นก็จะออกมาเป็นครีมช็อกโกแลต ปั่นต้องปั่นลักษณะเครื่องโม่เหมือนโม่น้ำเต้าหู้น้ำเลย ก็จะมาเป็นครีมช็อกโกแลต แล้วเขาก็ไปทำเป็น mass ช็อกโกแลต
มันต้องคั่วเหมือนกาแฟไหมพี่หนุ่มมันถึงออกมาเป็นแบบเนี้ย
เออไม่ต้องไหม้ขนาดนั้น
หรือเขาหมัก มันผ่านกระบวนการหมักมาแล้วใช่ไหม
หมักแล้วก็ตากแห้ง
อืม
ใช่ครับ
ก็ได้ออกมาเป็นแล้วก็กระเทาะเปลือกก็ได้ออกมาแบบนี้
กระเทาะเปลือกได้ออกมามันจะเป็นเหมือนอัลมอนด์มีเปลือก
อืม
แล้วก็ เปลือกก็กระเทาะออกมาเนี่ยนะ
ที่เราทานชาเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่นี่คือที่ทานชา
อ๋อนี่คือก็คือกะลาของมันนั่นแหละ
ใช่ครับ
เหมือนที่เขาเรียกของกาแฟอะมีกะลาแล้วก็มีสารกาแฟอันนี้ก็คงน่าจะเป็นเหมือนสารโกโก้
เหมือนสารกาแฟใช่
อ่า
อารมณ์คล้ายๆอย่าง
อ๋อเพียงแต่ว่าโกโก้เขาไม่ได้คั่วแบบกาแฟแค่นั้นเอง แต่กระบวนการสำคัญของเขาคือการหมักเมล็ดแน่เลยหมักบ่ม
ใช่ครับเพราะการหมักการรสชาติของโกโก้มันขึ้นอยู่กับตอนหมัก
ใช่ใช่
ว่าจะเปรี้ยวขมหวาน
เออพักก็ว่าอย่างนั้นพักจำได้ว่าน้องเขาบอกอย่างนั้นก็พยายามไปบอกเกษตรกรอยู่ว่าพยายามทำเป็นเมล็ดแห้งหรืออะไรที่มันหมักบ่มแล้วขายเป็นอย่างนั้นจะดีกว่าอย่าไปขายเป็นลูกสุกอะไรที่ส่งไปอย่างนั้น
มันอย่างนั้นมันไม่ค่อยได้มูลค่าเท่าไหร่
มันไม่ได้ราคา ใช่ค่ะ
แต่กว่าจะแปรรูปมาถึงขั้นนี้ได้ก็ยากเหมือนกัน
แต่ถ้าระดับนี้เกษตรกรทำได้ใช่ไหมที่ออกมาเป็นแบบเนี้ยเพียงแต่รู้
ทำได้ครับทำได้
process การหมักให้มันแน่นๆหน่อย
ใช่ใช่หมักแล้วก็ตาก อาจจะต้องไปอบรมเรื่องครีม
อ๋อ เออ เห็นไหมเห็นไหมแล้วมันแล้วมูลค่ามันยังไงพี่หนุ่มอย่างพี่หนุ่มซื้อมาทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขายเขาขายยังไงเอ่ย
อย่างอันนี้ ถ้าเป็นเม็ดที่ยังไม่ได้คั่วยังไม่ได้กระเทาะเปลือกเนี่ยประมาณโลละ250ถึง350
ก็โอเคนะเออก็จับต้องได้อยู่สำหรับผู้ประกอบการไม่ได้แพงเกินไป
แล้วแต่ที่ใช่ ใช่
อืมเป็นราคาจากเกษตรกรโดยตรง
ใช่หน้าสวน
อืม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 โอเคเลย เกษตรกรค่ะ
ซึ่งในการขนส่งการอะไรมันง่ายแล้ว
อ่า
อย่างสั่งโลนึงเขาก็ค่าส่งไม่เท่าไหร่
แต่อันนี้คือจากอันนี้มาเป็นอันนี้แล้ว
ใช่อันนี้ก็คือไปโม่
ค่ะ
ให้ออกมาเป็นครีมช็อกโกแลตอาจจะมาผสม น้ำตาลนิดนึงให้มันอยู่ตัว
อืม
ก็จะออกมาเป็นอันนี้
อืม